สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้ะ วันนี้อีวี่จะมาทำเกี๊ยวอีกแล้วจ้า อ่าทำได้เลยจ้ะ
เด็กเดียว
ทำอะไรทำเกี๊ยวกันก็ไม่เบื่อ อันนี้เป็นหมูสับจ้ะ หมูบดหมูบดแม่ปรุงแล้ว ทำได้เลย
ใส่ให้หน่อยจ้า Thank you
นี่เราทำเราล้างมือแล้วนะคะ ก่อนทำเราล้างมือแล้ว
ใช่
ล้างมือให้สะอาดแล้วเรียบร้อยแล้ว คุณลูกเรียกร้องอยากจะกินเกี๊ยวแล้วค่ะ แม่เลยต้องซื้อมาให้มาทำแล้วก็ให้เขาทำเอง
อยากกินน่ะคิดถึงตอนที่แม่ทำอืมมีขาวกันทีเดียวเลย
นี่จะกระแทกโต๊ะเดี๋ยวไอ้กล้องร่วงร่วงที่กลัวกล้องมันล้มลงมา
ไม่ได้รู้ตั้งนานเนี่ยว่าเขาเรียกว่าแผ่นเกี๊ยวเนี่ยโอ้เริ่มเยอะแล้ว
ไม่เยอะก็พอดี
ไม่หนูหนูหมายถึงไอ้นี่
ใส่น้อยทุกคนเพราะว่าแม่ซื้อหมูมาน้อยวันเนี้ย รีบไปรีบกลับ มันช่วงนี้สถานการณ์ก็อย่างว่าแหละ อยู่นานไม่ได้ ก็เลยซื้อหมูมาแค่นี้เพราะซื้อหลายอย่างมากอะวันนี้เต็มตู้เลยของ ซื้อของมาตุน น่าจะอยู่ได้สักประมาณ สามถึงสี่วันจ้ะ ทั้งสดทั้งของสดแล้วก็ผัก
ไหนเขาดูของแม่หน่อยดูของแม่หน่อย
อยู่อย่ากระโดนอิวอย่ากระแทกโต๊ะลูกก็เลยห่อแบบไม่ได้แบบเน้นคราวก่อนเน้นแต่ตอนนี้ไม่ค่อยเน้น เพราะว่ามันน้อย เพราะว่าแผ่นเกี๊ยวซื้อมาอย่างนี้ประมาณนี้ แล้วถ้าเราเก็บไว้ในตู้เย็นนานมันก็จะขึ้นรา เราต้องทำแล้วก็กินให้หมด ภายในวันที่กำหนด เคยเสียดายแผ่นเกี๊ยวครั้งหนึ่งซื้อมาจากแมคโครโอ้ขึ้นราหมดเลยต้องทิ้งหมดเลย อันนี้ก็คือต้องทำแล้วก็ อาจจะทำให้พ่อกินตอนเช้าไปทำงานด้วยค่ะทุกคนก็คือทำไว้เลยแป๊บเดียวแหละไม่เหลือหรอกสองพ่อลูกนี่กินอ่ะเขาชอบกินเกี๊ยวกัน
ยำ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 
อาจจะเข้ากล้องเข้ากล้องดีอย่าอย่าดู
Thank you.
ก็ทำได้เยอะแล้วนะนี่ทุกคนทำไว้ใส่อับอย่างเงี้ยไว้ก็ใส่ตู้เย็น แล้วเวลากินก็ปรุงน้ำปรุงรสเอาแล้วก็เอาเกี๊ยวใส่ได้เลยเราไม่ต้องมาห่ออีก เพิ่งกลับจากตลาดเมื่อกี้ รีบไปรีบกลับ ไปซื้อของเพราะว่าของมันหมดตู้แล้ว ไม่เหลือเลย จะแงะน้ำแข็งกินกันอยู่แล้วในตู้เย็น
<laughs>
พ่อกลับจากทำงานก็เลยให้พาไปซื้อไปซื้อกับข้าวที่ตลาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยูยูเป็นอะไรเป็นชักกระตุกก่อน ถ้าใส่หมูเยอะกลัวมันจะไม่ไม่หมดไอ้ตัวเนี้ยอยากแบบจะให้หมดเกี๊ยวด้วย แต่ก็อาจจะไม่หมด
Thank you โอ้โหพลานแบฮึบมานี่เลย
อาจจะเอามาทอดให้เขากิน ถ้าไอ้ตัวเหลือที่ทำจากเกี๊ยวก็จะทอดให้ทอดเป็นเกี๊ยวกรอบเอาไว้ไปกินเล่นให้พ่อไปกินที่ทำงานด้วยอะไรด้วย แล้วก็ทอดให้ น้องไว้กินเล่นด้วย
หนูไม่เอานะการทอดอ่ะ
ถ้ามันเหลือจากนี่ไงถ้ามันเหลือจากเกี๊ยวก็ทอดไง ทอดไปกินเล่นอ่ะกรอบๆอ่ะที่เหมือนในร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะจำได้ป่ะ
ทำได้
เออนั่นแหละ เกี๊ยวทอดที่พี่ชอบกินอ่ะ
ทีเดียวมาเลยเหรอ
ดึกแล้วเนี่ยแม่ยังไม่ได้ออกกำลังกายเลย สองทุ่มนั่นแหละ ยังไม่ได้เต้นออกกำลังกายเลยวันนี้มัวแต่ทำเนี่ยแหละ
เกี๊ยว
ประมาณสองทุ่มถึงจะได้ออกกำลังกาย
เจ้า
ช่วงนี้แม่ออกกำลังกายเต้น cardio เช้าเย็น ก็ได้อยู่นะน้ำหนักลดอยู่
แป๊บนึงเราจะเอาข้างนี้ก่อน
แม่ไม่ช้านะแม่ก็ไม่ต้องเร็ว ก็บอกแล้วว่ายังไม่ได้ทำยังไม่ออกกำลังกายเลย ไหนจะทำให้อิวอิวจะกินเลยไหมล่ะเนี่ย เสร็จแล้วต้องให้ต้มให้กินไหมหรือยังไงหรือจะกินแค่ขนมก่อนพรุ่งนี้ค่อยกิน หรือหรือกินเลย
หนูคิดว่ากินพรุ่งนี้ดีกว่า
จะกินขนมใช่ไหมวันเนี้ย
ใช่
โอเค เช้ามาก็จะได้ตื่นหนูตื่นมาแม่ก็จะได้ทำไปให้เลย หรือว่าจะกินเลย กินก็ทำให้ได้นะพูดถึง หนูกินไหมก็ทำได้อยู่ออกไปต้มน้ำแป๊บเดียว
ต้มน้ำนานเลย
แป๊บเดียว
น้ำหนูเอา
อืม จะทำให้
วันนี้กินขนม
จะกินพรุ่งนี้อยู่ทั้งวันไงจะกินเกี๊ยวอีกก็บอกกินเกี๊ยวตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายก็บอกก็ทำให้อีก
นะคะเขาว่าเกี๊ยวอย่างเยอะ
เพราะว่าเราเพราะว่าเราทำเพราะเราทำไว้อย่างนี้แล้วไงมันก็สะดวก
นี่ทำด้วยกัน
อ่ะ
แป๊บนึงมา
ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ไม่ใหญ่ไม่เล็กอุ้ย
เลยเลย
ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป เกี๊ยวเรา แม่เห็นในไอเนี่ย ในเฟซนะเขาขายไอ้ สำหรับทำเกี๊ยวอ่ะทุกคนที่เป็นแป้นพิมพ์มันอ่ะพอพอเราเอาอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นแป้นพิมพ์สำหรับทำเกี๊ยว พอเราเอาหมูใส่อย่างนี้ พอเราเอาหมูใส่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เอาใส่แป้นแล้วเขาก็จะพับพับแบบเนี้ยแล้วเขาก็จะจับจับจีบให้เราอย่างดีเลยอะอยากได้มากเลย เดี๋ยวจะลองสั่งมาไว้ดูใช้ดู แบบสวยเลยอะ
แต่ตอนนี้ก็ทำแบบนี้ก่อนเนาะ
สามารถต้มสามารถทอดได้แบบออกมาแบบสวยงามเลยแบบนั้นนะมันมีพิมพ์ไงมันมีแม่พิมพ์ทำไง ถุงทอง ถ้าเอาไปทอดก็จะเป็นถุงทอง
เรียกถุงทองเหรอแม่
ก็เวลาทอดก็เหมือนถุงทองอ่ะเหมือนทองก็ สีเหลืองหลามเหมือนทอง
อ๋อ
ถ้าทอด แต่ทอดไม่ไหวน้ำมันต้องใช้เยอะเปลือง
ฮ่าฮ่าฮ่า
กินเกี๊ยวน้ำนี่แหละดีแล้ว
อือ
เนาะ
ใช่ จึ๊บ นี่
อันนี้แม่ปรุงแล้วนะทุกคนปรุงด้วยซอสปรุงรส ซอสปรุงรส แล้วก็พริกไทย แค่นี้แหละ
ชิ ยำยำ
อันนี้แม่ต้องตักให้น้องเพราะว่าน้องกะไม่เป็นค่ะเดี๋ยวอันนึงใหญ่อันนึงเล็ก เราจะต้องแม่ก็เลยต้องตักให้ไส้ให้น้อง ทำไมมันดำจังวิดีโอ อาจย้อนแสงมา มันมีอันเดียวจะแกะอะไรนักหนาเนี่ย แผ่นเดียวจะไปแกะทำไมอ่ะ
คิดว่ามีแผ่นหนึ่งมันซับซ้อนกันอ่ะ
อืมไม่ซ้อนหรอกเพราะแม่ดึงออกหมดแล้ว
อ๋อ
จะซ้อนได้ไงหรอ ขณะก็ดึงให้ ปวดหลัง
หนูนวดให้แล้วมันยังปวดหลังเหรอ
ปวดประจำเดือนจะมาด้วยมันไม่มาทีเนี่ย ก็คงขอให้ภาวนาเป็นวันเดือนหน้าแล้วกันเพราะว่าถ้ามาเดือนนี้นะไม่พ้นเดือนก็เท่ากับว่าเป็นเดือนนี้เป็นสองครั้งอ่ะ มันก็แย่
ถ้าเกิดอันนี้หมดแล้วก็คือแบบว่าไปต้มเลยเนาะ
เดี๋ยวต้มให้เลยพอหนูกินแล้วแม่ก็จะได้ออกกำลังกาย เพราะว่าแม่ยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยวันนี้เย็นอ่ะออกตอนเช้าแล้วแต่ยังไม่ได้ออกตอนเย็น
กูจู
เสร็จแล้ว หมดแล้วเกลี้ยง
ยัง
ให้พี่ดู เกี๊ยวเต็มอับเลยทุกคน เต็มอับเลย แต่ไม่หมดนะ อันนี้ไม่ทอด อันนี้ไม่ทอด เป็น เป็นแบบ ทอดกรอบ เดี๋ยวแม่จะทอดไปให้พ่อกินที่ทำงานด้วย แล้วก็ให้น้องด้วย อ่า อันสุดท้ายคือตัวนี้เสร็จแล้ว หนูจะอาบน้ำรอก็ได้นะ
อาบน้ำต่อ
อ่า ล้างตัวล้างอะไร เดี๋ยวแม่ทำ อ่า ค่ะแม่ให้ดู
อาบน้ำดีกว่า
ถุงทอง ไปแล้วค่ะ
ถุงทอง
แม่ขออนุญาตไปทำเกี๊ยวให้น้องก่อน นี่เสร็จแล้ว ได้อัพหนึ่งพอดี เราก็จะปิด ปิดไว้ เวลาจะทำกินเราก็เอาอันนี้ไปปรุงน้ำ ปรุงรสชาติ ปรุงน้ำสต๊อกใช่ไหม ปรุงน้ำสต๊อกเสร็จแล้วก็เอาเนี้ยหย่อนลงไปเลย ง่ายๆ อืม พอแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้ะ ปิด